าถาของหลวงพ่ออรหันต์บาทใหญ่ จังหวัดสระบุรี ท่านได้กล่าวไว้ว่า ถ้านำพระคาถานี้มาภาวนา หรือนั่งสมาธิฟังพระคาถานี้ จะบังเกิดตาทิพย์ มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครนิยมชมชอบ หากท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว โปรดว่านะโมไปพร้อมๆกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหลภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหลภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหละภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหละภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหละภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทธโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหลภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทธโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหลภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทธโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหลภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทธโปร่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหละภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยเทอญ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดพระคาถาพระเจ้าเปิดโลกของหลวงพ่ออรหันต์บาทใหญ่ จังหวัดสระบุรี จนครบเก้าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีสุขพระมงคลมาบังเกิดแก่ท่าน เกิดมงคลอันประเสริฐยิ่ง ให้นำพาได้พบพานได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่งาม หากใช้คาถานี้ฟังเพื่อนั่งสมาธิ ก็จะเกิดซึ่งตาทิพย์หูทิพย์และเจนโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม เป็นที่รัก เป็นที่นิยม มีเมตตามหานิยมด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ